สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ ที่ช่องยายมะนาวนะคะ ยายมะนาวสายฮาค่ะ แต่ว่า วันนี้ พาเพื่อนๆ มาชมดอกไม้ มีชื่อว่าชวนชมค่ะ ที่ยายมะนาวปลูกไว้ ของยายมะนาวเองค่ะ อุ๊ย ดอกวันนี้ ออกดอกเต็มต้นอีกแล้วค่ะ ชวนชมสีขาวชั้นๆค่ะทุกคน สวยงามมากๆค่ะ วันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆ มาดูวิธีการ ที่เรา ปลูกชวนชม โดยที่ออกดอกดกๆ ดอกไม่มีแมลง มาตอมมากัดกินเลย แล้วปลูกยังไง ทำไมชวนชม เป็นพุ่มสวยงาม ออกดอกดกตลอด ทำยังไง มาดูกันเลย ยายมะนาวมีเคล็ดลับดีๆ ที่จะบอกเพื่อนๆ ความรู้ใกล้ตัว ที่เพื่อนๆบางคน อาจจะยังไม่เข้าใจ อาจจะยังไม่รู้ วันนี้ ยายมะนาว นำเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆ เพื่อ เพื่อนๆ เปิดเข้ามาชม เข้ามาดู จะได้รู้ วิธีการ ปลูกยังไงให้ชวนชมของเรา ออกดอกอย่างสวยงาม ได้ใบสวยๆมันวาวแบบนี้ ดอกดกๆอย่างนี้ ขั้วดอก แน่นๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ดกมากๆค่ะทุกคน เป็นชั้นๆ บานเรื่อยๆค่ะ อุ๊ยดอกนี้ตุ่มๆอยู่เลยค่ะ เพิ่งเริ่มบานค่ะ ดอกสวยงามมากๆค่ะ สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ มาดูกันว่าเราทำยังไงปลูกชวนชม รากถึงไม่เน่าโคลนถึงไม่เน่ามาดูกันเลยค่ะ นี่คือวิธีการที่เราปลูกอย่างถูกต้องนะคะเพื่อนๆชวนชมต้นนี้ ปลูกมาประมาณ1ปีค่ะ ปลูกน้องไว้ประมาณ1ปีค่ะเพื่อนๆ ดอกดกมากๆตุ่มๆเยอะเลยบานก็เยอะเลย นี่ค่ะ เวลาปลูก ชวนชม จะไม่ชอบ กระถางลึกๆนะคะทุกคน ชอบกระถางตื้นๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใช้กระถางตื้นแบบนี้ได้ ยิ่งดีเลยนะคะเพื่อนๆ คนไหนที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงน้อง ปลูกน้องชวนชม ลองหากระถางแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ให้กระถางแบบตื้นๆลักษณะแบบนี้ ดินจะได้ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ บางท่านปลูกชวนชมใช้กระถางใหญ่ๆ แต่ทีนี้ ลำต้นของน้องยังเตี้ยอยู่ ปลูกไป ก็จะทำให้ ชวนชมของเราเน่า ถ้าฝังลึกขนาดนี้ ชวนชมจะอมน้ำเยอะ แล้วดินจะกลบเยอะ ชวนชม จะไม่ค่อยสวยงามค่ะ บางทีอาจจะทำให้โคลนของน้อง โคนเง่าของน้องเนี่ย รากของน้องเนี่ยค่ะ เน่าได้นะคะทุกคน ใครที่เพิ่งหัดปลูกหรือว่าลองปลูก ปลูกแล้วปลูกอีก ปลูกแล้วปลูกอีก ยังไม่ประสบผลสำเร็จ ลองปลูกอย่างยายมะนาวลองดูนะคะ นี่ค่ะ ใช้กระถาง เล็กๆ ตื้นๆแบบนี้นะคะ ประมาณ นี่ค่ะ ยังไม่ถึงคืบเลยนะคะ ความสูงของกระถาง ลองดูนะคะเพื่อนๆ ว่าจะได้ผลและให้ ดอกให้ใบสวยงามอย่างนี้ไหม ลองปลูกแบบยายมะนาวลองดูนะคะ วิธีง่ายๆ ที่เราจะเลี้ยงน้อง ให้อยู่กับเรา ได้นานๆ เอาน้องมาอยู่ด้วย รับน้องมาอยู่ด้วยแล้ว ถ้าน้องเลี้ยงน้องแล้ว ไม่โอเคไม่ถูกต้อง น้องก็จะอยู่กับเราไม่ได้ ก็จะตายลงนะคะ ลองทำวิธีนี้ลองดูนะคะเพื่อนๆ ปลูกง่ายๆค่ะ แล้วดอกของน้องก็จะออกมาตรึมอย่างนี้ อุ๊ยอุ๊ย ท้ายสุดอย่าลืม ปลูกชวนชม ไม่ชอบ ดินล้วนนะคะ ชอบใส่ใบไม้ค่ะ ใบก้ามปูนั่นเองค่ะ อย่าลืมหาใบก้ามปู 2 ส่วนดิน 1 ส่วน มาปลูกลองดูนะคะ แล้วชวนชมของเรา ก็จะงามแบบนี้ค่ะ เศษใบไม้แบบนี้ค่ะ ปลูกเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวน้องตายนะคะ น้องชอบดินแบบนี้ชอบอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้น้ำ2 วัน 1 ครั้ง 2 วัน 1 ครั้ง หรือว่า 3 วัน 1 ครั้ง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ ให้ยายมะนาวด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ให้ยายมะนาว ทำคลิป เกร็ดความรู้เล็กน้อย ให้เพื่อนๆได้ชมอีก ลองปฏิบัติ ลองทำดูนะคะ คลิปหน้ายายมะนาวจะพาชม วิธีให้ดอกดกทำยังไง นี่คือวันนี้ให้ความรู้วิธีปลูกให้น้องอยู่กับเราได้ยังไง คือใช้กระถางตื้นๆแบบนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ค่ะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ